ตั้งแต่มี Adios Pro เนี่ยนี่เป็นรองเท้าที่เราเห็นได้เยอะที่สุดทั้งในสนามซ้อมและในสนามแข่ง และผมคิดว่าเวอร์ชันนี้เวอร์ชันที่ สาม คือเวอร์ชันที่ดีที่สุดจริงๆ รวมถึงผมคิดว่าในปีนี้ นี่คือรองเท้าที่สมบูรณ์ครบเครื่องที่สุดของปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ ไปดูกันครับ Adios Pro สาม เรามาย้อนความกันนิดนึงครับ นี่คือแบรนด์ที่เข้าร่วมสงครามคาร์บอนช้าที่สุด นั่นคือ Adidas เขาใช้เวลาอยู่หลายปีก่อนที่เขาจะปล่อยรองเท้าคาร์บอนตัวแรกก็คือ Adizero Pro ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็มีรองเท้าอย่าง Sub ทู ที่ทั้งสองรุ่นยังคงเป็น Flat Racing อยู่ ก่อนที่รุ่นถัดไปเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันหนาขึ้นแล้วก็เราเดากันได้ว่าข้างในเป็นคาร์บอน แต่พอเขาเฉลยออกมาจริงๆเนี่ยคาร์บอนมันกลับไม่ได้เป็นคาร์บอนแบบในตลาดครับ ไม่ใช่คาร์บอนเป็นแผ่นยาวๆ กลับเป็นคาร์บอนที่เป็นเส้น แล้วก็แยกหน้าหลังมีหลายเส้น เป็น combination ที่ Adidas คิดค้นขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้อิงกับตลาดเลย พอลองย้อนไปดูรุ่นแรกเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่ารุ่นแรกมันเป็นตัว prototype จริงๆนะครับ มันมีความซับซ้อนน้อยมากๆ ถ้าไล่จากรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง รุ่น สาม เนี่ยเราจะเห็นว่า Adios Pro ในแต่ละปีเปลี่ยนแปลงและเพิ่มความซับซ้อนของการออกแบบขึ้นมาเยอะมากๆครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละจุดเขาเปลี่ยนอะไรบ้างใน Pro สาม แล้วมันให้ความรู้สึกยังไงเมื่อใช้จริง อย่างแรกเลยทรงมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ทรงนี้คือ balance ของรองเท้านะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วผมพูดอยู่ตลอดว่า balance คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวรองเท้าวิ่งครับ หน้าผ้าเขาเปลี่ยนวัสดุเป็นวัสดุที่ให้ตัวมากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนทรงอีกเหมือนกัน พื้นเนี่ยเขายังใช้ Light Strike Pro เหมือนเดิม แต่เขาเหลาเหลา shape ของพื้นให้มันเหมือนมีความคมขึ้นอีกหน่อยจากตัว Pro สอง และสุดท้ายครับ drop อยู่ที่ประมาณ หกมิลลิเมตรครับ ส้นเท้า สามสิบเก้า ปลายเท้า สามสิบสาม น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กรัม สิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าถูกต้องมากๆ คือการปรับหน้าผ้าครับ จากตัวเก่าเนี่ยวัสดุมันจะเป็น ที พี อี ซึ่งเอาง่ายๆมันคือ woven plastic เป็นพลาสติกที่เป็นแผ่นตันๆเงี้ยครับ โอเคมันมีรูระบายอากาศเล็กๆที่เรามองไม่เห็นแหละ ความยืดหยุ่นมันจะน้อยกว่า เวลาเรารัดเชือกผมรู้สึกว่ามีหลายๆจุดที่เรารัดเท่าไหร่ มันก็ไม่ตึงกว่านี้แล้ว ด้วยความที่ว่ามันเป็นวัสดุที่แข็งตัวกว่า แล้วก็ยืดหยุ่นน้อยกว่า ทีนี้ตัวถัดมาที่ผมเห็นสัญญาณที่ดีมากๆเนี่ยคือ Takumi Sen แปด ครับ เขาเลือกที่จะเปลี่ยนวัสดุปลายเท้าให้เป็นวัสดุแบบ Open Mesh ก็คือเป็นตะข่ายแล้วก็มีช่องว่างอยู่เยอะมากๆ นอกจากเรื่องระบายอากาศที่ดีมากขึ้นเนี่ย พอมันมีช่องพวกนี้มันสามารถทำได้ทั้งขยายออกและหดเข้า การให้ตัวความยืดหยุ่นมันเยอะกว่า ผมรู้สึกว่าหน้าผ้าแบบนี้มันจะให้สิ่งที่เรียกว่า one to one fit หรือ fit ที่ แนบเนื้อที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาเอาหลักการนี้มาใช้กับวัสดุที่เป็นพลาสติกอยู่แล้วครับ ก็คือเขาปล่อยให้มันมีช่องว่างในระหว่างการทอพลาสติกเนี่ยมากขึ้น ทำให้รองเท้าสามารถทั้งหดตัวแล้วก็ขยายตัวไปตามรูปเท้าของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ได้มากขึ้นกว่าตัวที่สองครับ ซึ่งอันนี้ดีกว่าทาคุมิเซนอีกตรงที่ว่าเขาเลือกที่จะใช้หน้าผ้าแบบนี้กับทั้งตัวรองเท้าไม่ใช่แค่ปลายเท้าอย่างทาคุมิเซนแปดหน้าผ้าที่ยิ่งกระชับและติดกับเนื้อเท้าเรามากเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราเร่งเครื่องหรือว่าเร่งฝีเท้าเนี่ยเราไม่รู้สึกถึงการขยับของรองเท้า มันติดอยู่กับเท้าเรานิ่งดี เราจะยิ่งเร่งความเร็วได้ง่ายขึ้นครับ จุดที่หลายคนยังมีความสงสัยอยู่คือช่วงปลายเท้าที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าตรงนี้มันแคบไปสำหรับหลายๆคนสำหรับผมเองเนี่ยผมเป็นคนเท้าปกติ กลางๆค่อนไปทางเรียว อันนี้ผมยังไม่เจอยังไม่เจอจุดนี้เท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามถ้าต้องการรองเท้าที่ perfect เราก็ต้อง treat มันแบบ perfect ก็คือเราต้องไปลองมันก่อน ลองกับมัน แล้วก็ดูไซส์ให้ถูกครับ พื้นรองเท้าเนี่ยถ้าดูจริงๆกับเทียบกับตัวสองเนี่ยมันจะคล้ายกันมาก แต่ผมอยากให้โฟกัสที่การบากร่องข้างในของตัวสามครับ ถ้าดูตัวสองเขาเซาะร่องให้เลยกลางเท้าออกไปเยอะเหมือนกันครับ ในขณะที่ตัวสามเนี่ยเขาถอยช่องนี้เข้ามาข้างในอีกหน่อย ไม่ให้มันเซาะออกไปมากเท่ากับตัวสอง สิ่งที่มันได้มาในการออกแบบเฉยๆเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่เนี่ย มันทำให้ความมั่นคงเพิ่มขึ้น และมันทำให้ transition ระหว่างก้าว ลื่นขึ้น อย่าง Adios Pro ตัวแรกเนี่ย เราจะเห็นว่ามันไม่ได้ซ้อร่องเลย มันเชื่อมกันทั้งผืนเลย transition ตัวนี้จะไหลลื่นที่สุดในบรรดาทั้งหมด แต่ พอมันเชื่อมกันเยอะมากๆเนี่ย มันทำให้เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะยกส้นเนี่ย มันต้องยกทั้งรองเท้าไปเลยครับ เพราะฉะนั้นไอ้ดีไซน์ของการซ้อร่องถือว่าจำเป็น พอมาที่ตัวสองเนี่ยเขาซ้อร่องออก แล้วต่อให้มันจะมี ชิ้นที่มันเชื่อมกันอยู่เนี่ยครับ ผมยังรู้สึกว่าแรงดีดจริงๆเนี่ยอยู่ที่ปลายเท้าซะส่วนใหญ่เลย รู้สึกว่ามันต้องเทน้ำหนักไปที่ปลายเท้าเหมือนกับเราต้องเขย่งอยู่นิดๆนะครับ มันเป็นรองเท้าที่ทำให้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะมันต้องออกแรงเยอะมาก ในขณะที่ตัวที่สามเนี่ยเขาแก้นิดเดียวแล้วมันช่วยนี้ได้เยอะจริงๆ พอเขาย่นระยะของการเซาะร่องมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าแรงส่งจากปลายเท้ากลางเท้าส้นเท้ามันเชื่อมต่อเป็นอันเดียวกัน มากกว่าตัวสองเยอะมากๆเลย ผมลงเต็มเท้าได้ ผมวางน้ำหนักไว้ตรงประมาณกลางเท้าได้ แล้วก็ความมั่นคงตามมาครับ มันล้มน้อยลง รู้สึกว่าควบคุมมันได้ง่ายกว่าตัวสอง ไม่ดีดปลายเท้าจนเกินไป แล้วก็รู้สึกว่าคล่องตัวกว่าตัวแรก เพราะมีช่องที่เขาบากเอาไว้ ให้เราสามารถควบคุมแยกปลายเท้ากับส้นเท้าได้อยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอการเซาะร่องเนี่ยมันไม่สามารถโฟกัสที่ transition อย่างเดียวได้ครับ เพราะจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่มันอาจจะต้องแลก นั่นก็คือ support ถ้าพูดกันง่ายๆ คือ ถ้าเราวางเท้าแล้วเรารู้สึกว่าเท้าไม่ล้มเนี่ย นั่นคือ support โอเค แต่รองเท้าวิ่งแข่งเนี่ยเขาไม่อยากให้เราวางเท้าแช่นาน แตะแล้วต้องยกทันที นี่คือความยากของการ balance ระหว่างความมั่นคงกับความเร็ว นอกจากการลดขนาดของการเซาะร่องตัวนี้แล้วเนี่ย ผมสังเกตว่า ปลายเท้าและส้นเท้ามันกว้างขึ้นครับ นี่คือสิ่งที่เขาเอามาทดแทน หรือจริงๆแล้วเพิ่มมากกว่า เพิ่มความมั่นคงให้มากกว่าเดิม ไอ้ความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราควบคุมรองเท้าได้ง่ายขึ้น ทีนี้speed ของการเร่งความเร็วระดับมาราธอนเนี่ย มันไม่ใช่การกดสุด max เต็มตัวตลอดเวลา มันคือการ balance ระหว่างระยะทางทั้งหมดที่เราจะ plan ให้ตัวเองเร่งความเร็วในช่วง สี่สิบสอง กิโลเมตรให้ได้นึกออกไหมครับ ถ้าเราควบคุมความเร็วของตัวเราเองให้อยู่ใน target ที่มันเป๊ะได้เนี่ย มันจะช่วยได้มากในการเร่งความเร็วในระยะยาว เพราะฉะนั้นเวลาช้าลงเนี่ย ตัวเนี้ยผมให้มันเป็นตัวที่นิ่งที่สุดในตลาดเลยครับ นิ่งเนี่ยหมายถึงว่ารองเท้าทำความเร็วหลายคู่เนี่ย เวลาเราช้าลงเราจะเริ่มรู้สึกแปลกๆ เราจะเริ่มรู้สึกปวดบางจุดของขา เพราะว่ามันไม่ต้องการให้เราลงน้ำหนักตรงนั้นนะ แต่อันเนี้ยมันได้หมดเลย ทีนี้ความนิ่งของคู่นี้มันไม่ได้มาจากแค่นั้นครับ ผมคิดว่าไอ้โฟมอย่าง Lightstrike Pro เนี่ยมันเป็นโฟมที่ช่วยให้มันเกิดความมั่นคงได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับโฟมอื่นๆในตลาดเนี่ยครับ มันจะมี base หลักๆ คือ Pebax ผมว่าหลายคนที่ได้ใส่ตัวนี้ก็เคยลองรองเท้าที่เป็น Pebax อยู่แล้ว หลักการเร่งความเร็วของ Pebax เนี่ยคือการยุบตัวลงไปเยอะๆ แล้วดีดกลับเยอะๆ มันจะยุบลงไปเยอะมาก แล้วมันจะนุ่มมาก แล้วมันค่อยเด้งส่งกลับแรงๆ Lightstrike Pro ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ Lightstrike Pro มันยอมให้เรายุบตัวลงไปได้หน่อยหนึ่ง แล้วก่อนที่มันจะนุ่มเกินไปเนี่ย มันดีดกลับทันที ไอ้ความแน่นกว่าเนี่ยแหละ มันทำให้เกิดความมั่นคงทันทีครับ และอีกข้อหนึ่งของไอ้โฟม Super Critical อย่าง Lightstrike Pro แบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันทนกว่า มันไม่แปลกที่โฟมนุ่มๆเนี่ยจะยวบตัวเร็วกว่าโฟมที่แน่น ด้วยความที่ Lightstrike Pro มันมีจังหวะเบรกไม่ให้เราลงมาเยอะเกินไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันช่วยปกป้องอายุขัยของมันเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นเป็นปัญหาเท่าไหร่ คือรองเท้าคู่นี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกาวนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเห็นหลายๆรีวิวของเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกาวเท่าไหร่ ตัวผมเองก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกัน ปริมาณและความรู้สึกของ Lightstrike Pro เนี่ยมันยังใกล้เคียงกับตัวสองครับ ถ้ารองเท้านุ่มๆเนี่ย เวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะผลักเราแรงๆอย่างนี้ครับ แต่คู่นี้มันเหมือนมันยอมแค่นี้ แล้วมันผลักเราแค่นี้พอ อยู่ในจังหวะดีด ที่ไม่ aggressive เกินไป ไม่รุนแรงจนรู้สึกว่าเท้าจะล้มหรือว่ามันเด้งมากเกินไป ไอ้จังหวะยุบนิดเดียวเราเด้งเร็วเนี่ย นี่คือการตอบสนองที่เร็วกว่า ในขณะที่โฟมนุ่มๆหนาๆเนี่ย มันมักจะทำให้เรารู้สึกตัวลอยขึ้นมาครับ เหยียบแล้วรู้สึกว่าตัวลอยแล้วลมมันตีหน้าเข้ามา ตัวนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมรู้สึกว่าตัวนี้เหยียบแล้วมันไปข้างหน้าได้ง่ายกว่า ทำให้ตัวนี้เป็นรองเท้าที่เป็น super shoe ความเร็วสูงก็จริง แต่มันไม่พยศเท่าไหร่ มันค่อนข้างจะเชื่องกับเรา แต่ถามว่าเฮ้ย ถ้าคุณสมบัติแบบนั้นน่ะ ความเร็วมันมาจากไหนอีกหรอ ในเมื่อโฟมไม่ได้เด้งขนาดนั้น มันมีจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตครับ แล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือการออกแบบอย่างแท้จริงครับ นั่นคือความบางของปลายเท้าครับ อยากให้ดูตรงปลายเท้าตรงนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ต่างจาก Pro สอง มากเลย นั่นคือเมื่อเราบิดองศาไปตรงเนี้ย มันจะเจอกับโฟมที่บาง บางกว่าข้างหลังนี่มากเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราลองลงปลายเท้าแล้วเราคงให้มันเป็นองศาแบบนี้ เราจะเหมือนกึ่งๆอยู่บนรองเท้าวิ่งแบบแฟลตครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ จากคู่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าพื้นหนาๆนุ่มๆนะ แต่ถ้าเราเอียงปลายเท้าแล้วเราใช้มันเนี่ยฟาดลงไปแรงๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเหมือนรองเท้าวิ่งบางๆเลยว่ะ ยิ่งพอเขาเซาะเนื้อตรงนี้ออกเนี่ยมันทำให้ปลายเท้าอ่ะมันแตะพื้นและกดลงไปได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้เป็นการออกแบบอย่างหนึ่งและความรู้สึกที่ผมไม่ไม่รู้สึกในคู่อื่นคู่ไหนเลยครับ มีแค่คู่นี้แหละที่เป็นแบบนี้ ผมรู้สึกว่า Lightstrike Pro มันไม่ได้ทำมาเพื่อให้ดีดแรงที่สุดแล้วเร่งความเร็วในแบบนั้นนะครับ มันทำออกมาให้เป็นรองเท้าที่มีความนุ่มที่เพียงพอ ไม่บางไม่กระด้างกันไปเหมือนรองเท้าแฟลตในสมัยก่อน แล้วปล่อยให้นักวิ่งสามารถเร่งความเร็วได้เองโดยที่เขาช่วยอยู่นิดๆ ไม่ได้ช่วยจนรู้สึกว่าเอาแรงมาจากที่อื่นครับ คู่นี้ผมขอพูดเลยอย่างเต็มปาก ผมขอเคลมด้วยตัวเองเลยครับ ว่านี่คือรองเท้าแข่งคาร์บอนที่มั่นคงที่สุด ในตลาดปีนี้ครับ มันรู้สึก safe มากๆ มันเป็นรองเท้าที่ให้ความเร็วสูง แต่ยังรู้สึก safe มากๆสำหรับนักวิ่งที่ช้าลง วัดได้จากอะไรรู้ไหมครับ จากการเดินครับ ใครมีรองเท้าคู่อื่นลองเลยนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ใส่เข้าไป ยืนแล้วนิ่ง เดินแล้วง่ายที่สุด ต่างจากคู่อื่นที่บางคู่มันจะนิ่มเกินไปบ้าง โยกเยกบ้าง หรือบางคู่มันผลักไปข้างหน้าจนเกินไป หัวจะทิ่มบ้าง ควบคุมไม่อยู่บ้าง ตัวนี้เป็นตัวที่เดินง่ายที่สุดในบรรดาทุกคู่เลยครับ เขาไม่ทำโฟมที่นิ่มเกินไปจนมันยวบ เขาไม่ทำหน้าเท้าที่มันเชิดแล้วผลักจากข้างหลังมากเกินไปจนควบคุมยาก มันเป็นโฟมที่ช่วยพยุงตัวเราได้ดีมากๆเลยครับ รองเท้าทำความเร็วเนี่ยครับ มันถูกออกแบบให้สุดโต่งสุดโต่งในขณะเดียวกันต้องเสียสละอะไรบางอย่าง ผมรู้สึกว่านี่คือรองเท้าที่เขารักษาสมดุลไว้ได้ดีที่สุด แต่ยังสามารถเร่งความเร็วมันขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ได้อีกด้วยซ้ำ ผมใช้รองเท้าคู่นี้ในทั้งย่านความเร็วบ้างช้าบ้าง ผมรู้สึกว่าในแต่ละย่านมันไม่สะดุดเลยครับ เวลาวิ่งช้าผมรู้สึกได้ว่าถ้าผมควบคุมน้ำหนักไว้ประมาณกลางเท้าเนี่ยมันจะไหลได้ดี แต่ว่าถ้าผมหมดแรงมากๆ แล้วผมมาพักที่ส้นเท้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันโยกส้นหรือส้นมันจะล้มตรงไหนหนำซ้ำตัวล็อกข้อเท้าหน้าผ้าใหม่เนี่ยมันทำให้ผมยกส้นง่ายขึ้นด้วย แต่เวลาที่ผมจะวิ่งเร็วมากๆ ผมรู้ว่าถ้าผมสามารถแตะปลายเท้าตลอดเวลาได้เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะไม่ถ่วงผมเลย แล้วมันจะปล่อยให้ผมฉิวไปข้างหน้าแบบที่ให้ความรู้สึกคล้ายๆ flat racing ได้เลย เวลาเราซื้อรองเท้าคาร์บอนตัวท็อปใช่ไหมครับ เรารู้ว่าเราอาจจะต้องเสียสละอะไรบางอย่างไป เช่นรองเท้าที่นุ่มมากมันให้ความเด้งคืนมาเยอะมาก ความเร็วเยอะมาก แต่อายุการใช้งานอาจจะน้อยลง บางทีความมั่นคงไม่พอ ข้อเท้าปวด กล้ามเนื้อปวด ส่วนรองเท้าที่เบาและบางเกินไปเนี่ยทำให้ขาเราทำงานหนัก แล้วก็เกิน limit เครื่องไหม้ในตัวเราเอง แต่ละคู่มันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่ รองเท้าคู่เนี่ยเป็นคู่ที่สามารถดึงความเร็วออกมาได้สูงมากๆ และยังไม่ยอมเสียสละคุณสมบัติอื่นๆไป เป็นคู่ที่มีคะแนนรอบด้านเนี่ยมากที่สุดในปีนี้ครับ บางคนมีคำถามว่าแล้วถ้าจะเอาแบบกดสุด สุดไปเลยเนี่ย มันกดสุดสู้เขาได้ไหม ผมรู้สึกว่าถ้าเต็มสิบเนี่ย ผมให้คู่นี้สิบ แต่ผมยอมรับว่ามีบางคู่ในตลาดที่เต็มสิบเขาได้สิบสอง ถามว่าทำไมผมถึงให้คะแนนแบบนั้น เพราะเรารู้สึกไหมล่ะครับว่ารองเท้าแบบที่เต็มสิบได้สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย มันมักจะให้พลังที่มันไม่ใช่พลังของเราอ่ะ อันนั้นมันเป็นความเร็วที่เราไม่ได้จินตนาการด้วยซ้ำว่าเรามี เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราทำได้ และอีกเรื่องนึงที่ยืนยันว่าคู่นี้ยังไงก็กดสุดได้ นั่นคือจำนวนเหรียญ จำนวนโพเดียม จำนวนนักกีฬาที่ชนะในปีที่ผ่านมาที่ใส่รองเท้าตระกูล Adizero Pro ครับ มันพิสูจน์แล้วว่ารองเท้าคู่นี้สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแย่งโพเดียมคืนมาให้กับนักกีฬาได้ครับ รองเท้าระดับเหรียญระดับสถิติเนี่ย มันไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้ชัดไปกว่านั้นอีกแล้ว Pro สามเนี่ย ไม่ว่าเราจะซ้อมทำความเร็วมากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยครับ ตัวนี้สามารถเข้าไปอยู่ในโปรแกรมได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมที่ขอทำความเร็วขึ้นมาอีกสักนิดนึง หรือจะ interval หรือจะ tempo หรือจะเอาให้ heart rate กระฉูดกันไปเลยเนี่ย ผมว่ารองเท้าคู่นี้มันเข้าไปอยู่ได้ในทุกย่านความเร็วเลยครับ และเป็นรองเท้าที่ชัวร์มากๆสำหรับคนที่จะวิ่ง half marathon หรือ full marathon ครั้งแรก รวมไปถึงคนที่อยากทำ พี บี ในระยะเหล่านั้นด้วยครับ ใครใช้ Pro สามมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์มาข้างล่างครับ แล้วมาคุยกัน วันนี้ผมเอ็มจาก Sneaker On Sight ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ